สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ่อแล้วมื้อนี้ก็อยู่ในห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุงทุกท่านเด้อ มาเมืองวาสนาอิงฟ้าอีกแล้วบ่เนาะ มาเมืองอิงฟ้าอีกแล้วนี่บ่เนาะ ถูจ้าเฮ็ดถูจ้าเลยดูได้โด ถูจ้างามๆเนาะ ถูจ้า โดย ถูจ้าโดยโด เฮ้ยไส ไสอีหล่าเมืองหยังเมืองกับเก๋บ่ ไสกับเก๋บ่มีนะกับเก๋ในห้องหัน ตุ๊กแก ตุ๊กแกบ่ อยู่ในเพลงบ่ บ่ลูก หึ ไส กับเก๋ กับเก๋กับเก๋ บ่ลูก หึ หึ ไสลูกอ่ะ หึ กับเก๋กับเก๋กับเก๋ ตื่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะนอนตอนหกโมงนะ เข้ามานะตื่นบัดนี้ ตื่นประมาณสองทุ่ม นอนแต่หัวแรงบ่ให้นอนก็นอนพี่น้องเอ้ยเนาะห้ามได้เลยก็บ่ได้ เอ้ย ว้าย แค่เป็ดกับกาบล่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจงเลมองเพราะในคลองมีหอยปูป้า ใช่ ใช่กับกาบ ใช่กับกาบเลยกับกาบอยู่ในโทรศัพท์ไม่จ่อยนะ ไม่ เดี๋ยวสีตากูดู สินอนปะแม่แล้วบ่ บ่ ฮะ ฮะ หายเด้อ ฮะ ใช่เด้อใช่ ฮะ อืมโอ้ยกขึ้นสูงแท้นะสิคานนะบ่นะโอ้ โอ้เก่งแน่นี่เก่งแน่นี่ บ่เก่งแน่นี่ว้ายลูกไปเจอเก่งแน่นี่ ลูกอีแม่เก่งแท้นี่บ่ ใช่เด้อ เอ้ยเก่งแท้เฮ็ดโชว์แม่ยกเฮ็ดโชว์โชว์คือเมื่อกี้นี่อยู่ค่ะ ยกให้แม่เบิ่งได้ไหม ไว้ ยกขึ้นสูงๆคือเมื่อกี้นี่ได้เฮ็ดให้แม่เบิ่งได้ไหม <laughs> ลมนะลมนะ <laughs> เฮ็ดอีกอยู่เฮ็ดอีกอยู่เฮ็ดอีกอยู่ <laughs> เก่งแท้นี่วะ ลูกเอ้ยแม่จ่อยนี่สิค้านแน่ นี่วะ วะ ลูกสลาแม่สิค้านนี่มึงอะไรอันนี้ วาย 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 เบิ่งแม่สิไหนวายน้ำลายเอะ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 นมบ่นะ เอะนมบ่ หืม วาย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  เห็นยังนะเห็นยังนะเห็นยังนะ บ่ เก่งแท้นะเห็นยังนะเมื่อกี้นี่นะ โอ้ อะโชว์แม่ด้วยโชว์ค่ะ ข้านถอยหลังบ่ บ่ดบ่อีหล่าจะข้านถอยหลังบ่ ดึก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  อ่ะอึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บลูกละอึ๊บ โอ้โอ้โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> มันแหงบ่ บ่ด อีหล่ามันแหงบ่ ไปไปเอาเอาแขนมาใกล้ๆลูกละเอาแขนมาใกล้ๆบัดเออเออ อ้าว นี่ ตัวกลางไกลโพดเห็นบ่ ฮะไอ้คานถอยหลังบาดนี่ บ่ได้คานไปข้างหน้าพุลิ หืม ไส ตูดตูดถอยหลังไปอันนี้ บ่ เมื่อย กำลังสอบ เบิ่งแม่สิบอกนี่นี่เอามาใกล้ๆกันนี่ลูกละเอามาใกล้ๆกันนี่เอามาใกล้ๆกันนี่ ไป ไป เสียงหาวเพิ่น นี่ได้แพ้นะ จับมารถ จับมารถลูกละ เอา จับมา อืม อึ๊บ อึ๊บ กำลังชอบ อ๋อคือถอยหลังลูกละ ธรรมดากับเจ้าข้านไปข้างหน้าเลยลูก เจ้ามาถอยหลังตูดๆไปนะ โอ้ อึ๊บ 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 <laughs> อันนี้ <laughs> ให้ดู เฮ้ย อะเก่งแท้ดิบ่ดูกันแม่จ่อยดิอะเก่งแน่ดิ เอ้ยอะเก่งแน่เด้อะดิวะมืดแห้งแล้วบ่ดิ ใช่ ใช่ ใช่ลูก ฮะ กำลังนอนใช้สมาธิ เอาไหมเอาไหมลองไหมลองไหม ลองไหมลองไหมอุ๊บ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  เก่งแท้ดิ เฮ้ เมื่อยแล้วบ่ลูก ฮะ ฮะ คานมาถอยหลังธรรมดามันไปข้างหน้า เอ้ยเอ้ย มาลูก เอาเอาแขนเอาแขนมาใกล้ๆแบบซี่ลูกจังเฮ็ดได้เอาแขนมาใกล้ๆกันนี่ นี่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  นี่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  อ่ะพอแล้วสะพอแล้วสะมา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 พอแล้วมา พอบ่ ฮะ หึ พอแล้วนะ นะ เลยละ ไอ้เก่งแน่นี่วะ คนเก่งจีหายแล้วปลาลุงเอ้ยคนเก่งจีหายแล้ว <laughs> ว้า คนเก่งชื่อแน่ บ่ลูก บ่ มามาไม่จอยมา ไงขึ้นเนาะ พอกันเนาะ เนาะ เอาลูกเนาะ นอนหงายเนาะเดี๋ยวแม่ซอยเนาะ โอ้ยมามามาแม่ซอยแม่ซอย บางทีเพิ่นก็ง่ายได้อยู่แล้วพี่เนาะ เอ้ย เอ้ย ยิ้มได้เยอะนี่ ยิ้มเจยอ่ะนี่ เงยขึ้นมาแล้วเจ้าเมื่อยก่อนเดี๋ยวจังคานไม่ลูก <coughs> เจ้าเมื่อยก่อนเจ้าเมื่อยก่อนพอแล้วพอแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวลูกเมื่อกี้นี่ลูกให้อ่ะเมื่อกี้นี่นะ อ่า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  อุ้ย อุ้ย จ๊ะเอ๋ อ่ะปกหนาวะจ้ะ ปกหนาวะจ้ะเบิ้ง จ๊ะเอ๋ ให้ดูอ่ะ อีหยังลูก มาจังไดลูก หืม โอ้ยเด้อ ว้ายคือตอนในใจคือให้เด้นี่ โดยลูกมาจังไดลูก หืม จังไดเนาะอิงฟ้า จังไดเนาะอิงฟ้าลูกแม่หืม หืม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  บ่ ใช่ ใช่ลูก หืม ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อากาศเย็นในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอากาศหนาวมื้อนี้ เอาออกบ่ถุงเท้าออกบ่ ออกบ่อะออกเนาะ อยู่ห้องอะเนาะ อยู่ข้างนอกเย็นเบิ่งแม่เอาออกให้อึ๊บนะ อ่ะ นี่เข้าใจแม่นะไหมเข้าใจแม่นะไหม ทูจ้าแม่นะไหมเอาออกให้แล้วยิ้มเปื่อยดูเอาออกให้ เพิ่นอยากเอายมเด้ ว้า วาย วาย ให้ลูก ให้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ กรีดหน้าบูเทอันนี้เบิ่งเบิ่งบีบแก้มให้ป้าลุงก่อนบีบแก้มแทนป้าลุงก่อน บีบแก้มแทนป้าลุงก่อน <laughs> ว้า ว้า เฮ้ย เฮ้ยใช่หรอ ใช่ หึ หึ ว้า เห็ดหยัง เอ้ยสิเอาไปอมบ่นะ ไหนลูก นอนมาแม่ตบตูดให้มา มาแม่ตบตูดให้มาเอ เอ เอ ยัง ยังเก่าให้แม่บ่แม่บ่ได้ขั้นแน่นะ เบิ่งแม่จะให้นั่นเบิ่งแม่จะเอาหมอนเอาให้เบิ่ง กินน้ำนะ เติมพลังนะ กินน้ำเติมพลังนะ ใช้พลังหลายค่ะ กินดูละน้ำ กินจับเจ้าจับเอาดูละ น้ำนะดอก โอ้ยนมนะน้ำ คือบ่จับอันน่ะ บ่รู้ ใช่น่ะ อ้ายบ่จับเองไม่ใช่ให้แม่จับให้ บ่รู้ อีหล่ะคือให้แม่จับให้อัน อ้า ไว้ เพียง เพียงเป่าขมอมเป่าขมอม เจ็บปากไง เดี๋ยวมันเป็นเปื้อนแก้มแก้มแตกนะ เบิ่งแมวมอนหอยไหม เบิ่งแมวมอนหอย เอา ไว้ ปิดได้ไหม แมวมอนหอยเลย ฮึ ไห จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเน่เน่เน่จ๊ะเน่เน่นี่จ๊ะติ๊งติ๊งติ๊งจ๊ะติ๊งติ๊งเหรอ ไหนเหรอ ไหน จ๊ะจึงจึงจึงจ๊ะจึงจึงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ไหน ไหน ติงตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงตะในในติงตะในใน บ่ ฮัลโหล ไหนเอามือแม่เห็นยัง เอามือแม่ไปอมมือแม่ไปอมบ่ บ่ เฮ้ย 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 เบิ่งดูละพระจีบิเอาไปอม อืมจับมันแท้ จับมันแท้ อืมอืมอืม อืม ได้ ยังหายแพ้นะ หายแพ้นะ คือเห็ดคำเล่าอ่าใช่ก็เชื่อแค่นี่ บ่เชื่อน้อยบ่นี่เฮ้ย บ่ เฮ็ดเชื่อแล้วก็เป็นน่ะนี่บ่ เฮ็ดเชื่อห้องบ่อ่าเหรอบ่ เอ้ยย่านเลยแม่จอยย่านนี่ ย่านเชื่อน้อยเด้ ปึ๊บ ว้าย อึ๊บอืม อ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล อ้ายยกขึ้นสูงล้มปังงางโลดอันนี้เบยยกขึ้นสูงอ่ะ คานกับถอยหลังว้ายคานไล่แต่ถอยหลังอันนี้ธรรมดาว่าไปข้างหน้า <laughs> บ่ อีหล่าคือถอยหลังกระตูดไปนะ บ่ อ้ายไผเฮ็ดถอยหลังนะ ก็ต้องไปข้างหน้าแหละวะลูก บ่ <laughs> เอ้ย คนน้อยๆข้านถอยหลังกระเบนนั่นนี่บ่ ว้าย บ่ บ่ลูก อีหล่าคือเฮ็ดถอยหลังน่ะ คือบ่เฮ็ดไปข้างหน้าน่ะบ่ บ่ลูก เอ้ย คือบ่นอนบัดนี้บ่ รออีพ่อบุญบ่ คือบ่นอนเด้มื้อนี้บ่ นอนเว้นหลายนะนี่บ่ ว้าย ว้าย นอนเว้นหลายตาถูกเบิด <laughs> เอ้ยมีความสุขบ่เฮ้ยโอมือนะบ่ ยิ้มไปเบยอยู่นี่บ่ บ่ <laughs> มีความสุขเฉยอันนี้บ่ ว้ายว้ายเอาเชื่อเฮ็ดแล้วบ่นะเฮ็ดเชื่ออีกแล้วนะ ว้าย อึบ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  อ่าต้องเฮ็ดคำนาวเชื่อบ่นะ อุ้ยย่านเลยแม่จอย อึบ อึบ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 ตึม อึบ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 ตึม อึบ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  มันค่อยบ่ มันเป็นหมู่ เฮ็ดเชื้อใช่กันบ่ บ่ ว้ายเฮ็ดเชื่อก็เป็นอันนี้บ่เฮ็ดเชื่อก็เป็นอันนี้บ่เคยเบิ่งเชื่อแล้วบ่อันนี้บ่ ข้างก็เชื่อแฮะ ห่านวื้อย่านเด้แม่จ่อยย่านเด้ วื้อย่านเชื่อเด้ย่านเชื่อเด้ย่านเชื่อเด้ย่านเชื่อน้อยเด้ย่านเชื่อน้อยเด้ เอาออกในมือนะลูก เช็ดน้ำลายนะเช็ดน้ำลาย โอ้ยไผสิฮ้องงั้นน่ะลูกล่ะ อู้ โธ่เฮ็ดเชื่อบ่นะ เฮ้ย เฮ้ย ให้ลูกให้ เอามือออกก่อนนะว่าจังอันนั้นนะลูกจังสิได้คอมได้อะลูก มีหยังคือกองก้นแนวนั้นนะ บอก อ่ะนอนมานี่ นอนบอนตัวไว้ นอนแล้วมันเลิกเลยไว้ ยิกแก้มให้ป้าดุงกันยิกแก้มป้าดุงกันป้าดุงว่ายิกแทนดีกว่าว่ะยิกแก้มแทนหนูหมอ ใกล้สิซึมนะใกล้สินอนนะ มีแต่อยากดิ่มน้ำลายอ่ะอ่านะ เจ็บคอนะลูก หืม หืม อ่ะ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  เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดรถอ่ะ นอนก็นอนรถ เฮ็ดยังนะดึงลงมายังผ่าม่านนะเฮ้ย ว้ายดื้อแล้วดื้อแล้วบาทนี่ บ่ลูก ว้ายไปยุมลงมายังผ่าม่านนะไว้ไว้ลูกละไว้ ว้ายดื้อแล้วบาทนี่โหสงสัยแล้วเปิดเมืองนะผู้ ผู้คนอยู่ชื่อบ่เป็นแล้วบาทนี่ผู้ โอ้ยบัดค้านได้สิบ่ดึงลงมาเบิดบ่นี่ลูกละ พอแล้วลูกพอแล้วบ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่แม่นแนวลิ้นนะลูกเอ้ยนะ มันบ่แม่นแนวลิ้นนะลูกละเบิ่งเบิ่ง โอ้ยลูกข่อยเนาะ มาพี่มาพี่ยังมาพี่ยังมาพี่ยังมาพี่ ยังมาพี่ยังมาพี่ยังมาพี่ ยังอ่ะดึงออกมายังนะ ว้าย มาเลยมาเลยมาเลย บ่แม่นแนวลิ้นนะลูกหล่ะเอ้ยนะ โหดโหดโหดความดื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่นลูกข่อยอยากคู่อยากเห็น เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่จ่อยจิกแม่นเบิ่ง หายเมและแมวอันหมอนจิกแม่น แอะแอะแอะมาพี่มาพี่มาพี่ลูกมา มา มาพี่มาพี่มาลิ้นน้ำแม่พี่ไว้ไว้มันบ่แม่นแนวลิ้นอันนั้นน่ะมาพี่มาพี่ เจ้าก็อย่าดื้อเลยกลัวลูกเอ้ย มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ อย่าคุย เอาตัวสีลูกนางบ่บาดนี่ เอาตัวเอาตัวเอาตัว โอ้ ยังชงใจกับผามานอยู่ ได้หมอนข้างบ่ เอาหมอนบ่ลูกบ่ ฮะ บุจะไปดึงผ้าม่านลงมาแล้วป่ะ โอ้ ไปใกล้เด้อหัวโปะเด้อหันเด้อ เบิ่งหาแม่เมืองเบิ่งมันแอะนมแล้วบ่คือแอะเออ นี่จ้ะ ถึงไหนหัวโปะแล้วฮะ ของคนหมุนไปไล่เนาะ ดื้อแท้ลูกแม่นี่เบิ่ง อย่ามาลูกอย่ามาพี่อย่ามาไว้หัวโปะแล้วฮะ ว้าย เอาพี่ลูกว่าพี่มาพี่มาไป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 มาลุงมา โอเคน้องเนาะหันมานอนพี่เนาะ ว้ายผู้ใดไปดึงลงมาช่างผาม่านนะลูก นอนลูกนอนนอนเออ แม่ตบตูดให้เด้อ มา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 อีได้นอนได้นี่ได้มาแม่ตบตูดให้มา มา เฮ้ย นอนลูกหลานนอน นอนนะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนสิกล่อมเพิ่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มที่จะอยากคานแล้วว่าลูกบ่ ขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเลยที่บ่กดข้ามโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> เขินบ่นะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยป้าลุงเอ้ยที่เขาเมืองคลิปวาสนาสะดุ มาแล้วก้าวเข้ามาสบายดี <laughs> ติอะทูจ้าก่อนทูจ้างามๆเนาะเอาโอเคไปแล้วพี่น้องพี่น้องเลยเนาะ สิให้เพิ่นนอนก่อนจังหน่อยเพิ่นก็นอนดอกตบก้นเพิ่นเพิ่นก็นอนแหละ ไปแล้วสบายดี